สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขวัญใจรวยไว งวดวันที่ 16 มีนา ให้ชุด 2 ตัวบนล่าง 8 ชุด 42 47 48 49 72 74 78 79 คู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่ 16 มีนา ให้เลขเด่น 6 ตัว 2 5 6 4 7 9 นำเลขเด่นทั้ง 6 ตัวมาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ 2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 4 5 4 6 4 7 4 9 5 6 5 7 5 9 6 7 6 9 7 9 เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ 16 มีนาให้เด่น 7 กับ 3 เน้น 7 ชุด 2 ตัวบนล่าง 72 73 74 76 32 34 35 36 ในงวดวันที่ 1 มีนา เลขเด่น 8 เข้าหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 83 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 38 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ